ครับก็หนึ่งมีนาคมนะครับฟันธงให้แล้วนะครับปักหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ฟันธงไปที่เลขหกกับเลขแปดนะครับหยิบลอตเตอรี่นะครับ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคือตำแหน่งตรงนี้นะครับให้ติดเลขหกกับเลขแปดเอาไว้นะครับฟันธงให้ก่อนออกนะครับหนึ่งมีนาคมนะครับหกเจ็ดนะครับงวดหน้าจะถึงนี้นะครับฟันธงให้ก่อนออกนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีคอหวยนะครับที่ดูที่ติดตามกันทุกๆท่านนะครับก็พบกันเหมือนเดิมนะครับเรียนรู้หลักการคำนวณสดสูตรหวยรัฐบาลนะครับแต่ละงวดผมก็จะมีข้อมูลนะครับได้ให้ศึกษาเรียนรู้กันเป็นประจำนะครับเป็นแนวทางสำหรับคนที่ว่าชอบคิดชอบคำนวณนะครับลองพิจารณาดูนะครับเล่นยังมีหลักการทุกหลักทุกตำแหน่งมีที่มาแน่นอนนะครับก็ฟันธงนะครับ หลักร้อยนะครับของรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือผมฟันธงไปที่เลขหกกับเลขแปดนะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับงวดหน้าจะถึงนี้หยิบลอตเตอรี่ให้ติดเลขหกเลขแปดเอาไว้นะครับภายในสามหลักนะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปศึกษาเรียนรู้สูตรไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวท้ายๆคลิปนะครับผมจะฟันธงให้นะครับว่าหกกับแปดปักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่แล้วเป็นเลขอะไรนะครับจับคู่แต่ละงวดนะครับจะได้สองชุดนะครับแต่ละงวดจะได้สองชุดทุกงวดเลยนะครับ มาดูวิธีคิดหลักร้อยเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับวางปีคศนะครับสองพันยี่สิบสี่นะครับคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบสี่ตัวหน้าตัดทิ้งเลยนะครับ ต่อไปนะครับให้ดูที่ตำแหน่งหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งดึงมาวางนะครับอันนี้คือรางวัลที่หนึ่งนะครับ สองตัวล่างนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับสามตัวหน้าครั้งที่สองคือตัวนี้สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง สามตัวท้ายครั้งที่สองนะครับต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับให้ใช้หลักร้อยนะครับสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหลักร้อยเป็นเลขหนึ่งดึงหนึ่งมาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเป็นเลขสี่ดึงสี่มาวางนะครับเลขเก้ามาได้ยังไงนะครับก็คือผมใช้หลักพันของรางวัลที่หนึ่งนะครับหน่วยสิบร้อยพันทุกครั้งเลยใช้หลักพันนะครับเป็นเลขอะไรก็ช่างนะครับต้องบวกด้วยสี่แต้มก่อนทุกครั้งนะครับ หลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกสี่แต้มก่อนทุกครั้งเลยนะครับห้าบวกสี่ได้เก้าดึงเก้ามาวางนะครับอันนี้คือที่มา ตำแหน่งตัวแปรสำคัญตรงนี้นะครับก็คือผมใช้หลักพันของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็บวกสี่แต้มทุกครั้งนะครับเป็นเก้านะครับเก้าบวกศูนย์ได้เก้านะครับสี่บวกสองได้หกนะครับแล้วก็หนึ่งบวกสี่ได้ห้านะครับรวมแต้มทั้งสามหลักเลยนะครับ เก้าบวกหกเป็นสิบห้านะครับสิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบก็คือศูนย์นะครับหลักการคำนวณไม่เอาตัวทดเอาตัวข้างหลังอย่างเดียวเลยนะครับศูนย์ผมจะให้เพิ่มสองแต้มนะครับเพิ่มสองก็จะได้สองนะครับก็คือเพิ่มทีละสองแต้มนะครับเดินให้ได้ สองตัวนะครับจะได้เด่นสองตัวมาตัวปักหลักร้อยนะครับอย่างงวดนี้ได้ศูนย์เพิ่มสองได้สองก็คือจะได้เด่นสองตัวมาตัวมีศูนย์กับสองนะครับ มาดูวิธีคิดหลักสิบนะครับทุกหลักทุกตำแหน่งมีที่มาแน่นอนนะครับสามารถศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับทำตามที่ผมอธิบายนะครับเวลาบวกต้องบวกให้ถูกต้องนะครับอันนี้เป็นหลักการเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ว่าชอบคิดชอบคำนวณลองพิจารณาดูนะครับสถิติสูตรตัวนี้นะครับ แปดงวดแล้วยังไม่เคยหลุดนะครับแปดงวดนะครับงวดหน้าผมก็มั่นใจว่าเป็นงวดที่เก้านะครับมั่นใจนะครับ วางคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบสี่เหมือนเดิมนะครับตัวหน้าตัดทิ้ง ต่อไปให้ใช้สองตำแหน่งนี้หลักสิบกับหลักหน่วยสองตัวล่างนะครับบวกกันนะครับหกบวกหนึ่งได้เจ็ดดึงเจ็ดมาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งดึงมาวางนะครับ ตำแหน่งตัวสุดท้ายเลขหนึ่งตัวนี้มาได้ยังไงนะครับก็คือผมใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละผมใช้อยู่สามตำแหน่งบวกกันนะครับบวกกันแล้วได้ผลลัพธ์เอามาวางนะครับอย่างวันนี้บวกกันแล้วได้หนึ่งนะครับ บวกเป็นแนวตั้งลงมาเลยนะครับหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งนะครับเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะครับแล้วก็เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะครับรวมทั้งสามตัวนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามจะได้เด่นตัวเดียวก็คือสามนะครับมาตัวเดียวเลยนะครับส่วนหลักหน่วยนะครับเหมือนเดิมนะครับวางคริสต์ศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับสองตำแหน่งนี้บวกกันนะครับหลักร้อยนะครับสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกด้วยหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองนะครับสองตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับสามบวกสามได้หกดึงหกมาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลักสิบนะครับ หลักสิบของรางวัลที่หนึ่งดึงมาวางนะครับตำแหน่งตัวสุดท้ายเลขเจ็ดมาได้ยังไงนะครับเป็นตัวแปรสำคัญนะครับเป็นกุญแจสำคัญนะครับก็คือผมใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละใช้อยู่สองตำแหน่งนะครับใช้อยู่สองตำแหน่งบวกกันได้ผลลัพธ์เอามาวางแค่นั้นเองไม่ยุ่งยากนะครับอย่างวันนี้บวกกันเราได้เจ็ดนะครับ บวกเป็นแนวตั้งลงมานะครับเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกสองได้เก้านะครับแล้วก็หกบวกสี่ได้สิบก็คือศูนย์นะครับรวมทั้งสามตัวนะครับทั้งสามหลักเจ็ดบวกเก้าได้สิบหกนะครับสิบหกบวกศูนย์ได้สิบหกก็คือหกนะครับฟันธงไปที่เลขหกตัวเดียวปักหลักหน่วยนะครับ จับคู่นะครับหลักหน่วยได้หกตัวเดียวนะครับ เอาหกมาวางนะครับส่วนหลักสิบนะครับ ได้สามตัวเดียวนะครับ แล้วก็หลักร้อยนะครับ ได้ศูนย์กับสองนะครับ เอาศูนย์ไปวางข้างหน้าเลยนะครับศูนย์แล้วก็สองนะครับ สองชุดทุกงวดนะครับสองหางสองเบอร์ทุกงวดเลยนะครับสองหางสองเบอร์ทุกงวดเลยนะครับศูนย์ สาม หก สอง สาม หกนะครับคำนวณวันที่สิบเจ็ดไปออกงวดต่อไปนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับกองสลากตักลูกปิงปองออกมานะครับศูนย์ หก สามนะครับมาศูนย์ หก สามนะครับ จากที่เราคำนวณได้นะครับจากสูตรนะครับ ศูนย์ สาม หกนะครับมาทุกตัวนะครับเพียงแต่ว่าหลักสิบไปอยู่หลักหน่วยหลักหน่วยมาอยู่หลักสิบนะครับศูนย์ หก สามเราคำนวณได้ศูนย์ สาม หกมาทุกตัวนะครับเพียงแต่ว่าหลักสิบกับหลักหน่วยสลับตำแหน่งกันนะครับหลักร้อยยังเดินดีเดินยาวนะครับก็คือ มาทุกตัวนะครับมาทุกตัวนะครับเอามาดูงวดที่ผ่านมานะครับมาดๆเลยนะครับ สามเก้าห้า มาได้ยังไงนะครับเหมือนเดิมนะครับวางปีคศสองพันยี่สิบสี่นะครับตัวหน้าตัดทิ้งเลยนะครับ ตำแหน่งที่เราใช้คำนวณนะครับเราจะใช้ตำแหน่งเดิมๆนะครับตัวเลขแต่ละงวดกองสลากตักลูกปิงปองออกมาตัวเลขแต่ละงวดจะเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้วนะครับแต่ตำแหน่งที่เราใช้คำนวณเราจะใช้ตำแหน่งเดิมๆนะครับอันนี้คือหลักการคำนวณนะครับวางคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบสี่เหมือนเดิมตัวหน้าตัดทิ้งนะครับต่อไปให้ใช้หลักร้อยนะครับสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งดึงมาวางนะครับ <coughs> หลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งดึงมาวางนะครับ อย่างงวดก่อนนะครับ หลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งเป็นเลขหนึ่งดึงหนึ่งมาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลักร้อยสามตัวหน้านะครับครั้งที่หนึ่งเป็นเลขสี่ดึงสี่มาวางอันนี้เหมือนกันนะครับหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งเป็นเลขห้าดึงมาวาง หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเป็นเลขเก้าดึงเก้ามาวางนะครับเหมือนกันนะครับก็คือเราจะใช้ตำแหน่งเดิมๆตัวเลขแต่ละงวดกองสลากจากลูกปิงปองออกมาก็คือเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้วนะครับ ส่วนตำแหน่งตัวสุดท้ายนะครับเป็นกุญแจสำคัญนะครับก็คือผมใช้หลักพันของรางวัลที่หนึ่งเป็นเลขอะไรก็ช่างนะครับอย่างงวดที่แล้วเป็นเลขห้าต้องบวกด้วยสี่แต้มก่อนทุกครั้งนะครับอันนี้เป็นเลขเจ็ดนะครับต้องบวกด้วยสี่แต้มก่อนทุกครั้งนะครับ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะครับดึงหนึ่งมาวางนะครับ บวกเป็นแนวตั้งลงมาเลยนะครับหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งนะครับเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะครับห้าบวกสี่ได้เก้านะครับรวมทั้งสามตัวนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะครับพอได้หนึ่งผมจะให้เพิ่มสองแต้มนะครับก็จะได้สามนะครับหนึ่งเพิ่มสองได้สามจะได้เด่นสองตัวมาตัวมีหนึ่งกับสามนะครับปักหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งนะครับมาดูวิธีคิดหลักสิบนะครับวางปีคศคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบสี่นะครับ ตัวหน้าตัดทิ้งเหมือนเดิมนะครับสองตำแหน่งนะครับหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับสองตัวล่างบวกกันนะครับศูนย์บวกเก้าได้เก้าดึงเก้ามาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งดึงมาวางเลขสี่มาได้ยังไงนะครับผมปิดเอาไว้นิดหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้จะมีบุคคลบางกลุ่มนะครับเอาข้อมูลตรงนี้ไปซีล็อกก๊อปปี้วางตามเพจหนังสือคือคือผมไม่แนะนำนะครับสามารถสอบถามเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับติดต่อกับผมโดยตรงยินดีส่งข้อมูลให้กับให้กับทุกท่านเลยนะครับที่ทักเข้ามานะครับ ก็คือ ทักทางไลน์ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สอง หก แปด หนึ่ง เก้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สอง หก แปด หนึ่ง เก้า ยินดีส่งข้อมูลให้กับทุกท่านเลยที่ทักเข้ามานะครับที่แอดเข้ามานะครับหรือโทรโดยตรงเบอร์นี้แหละ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สอง หก แปด หนึ่ง เก้า นะครับทักเข้ามาได้เลยครับผม งวดนี้ได้เลขสี่นะครับบวกไปแนวตั้งลงมาเลยนะครับสี่บวกศูนย์ได้สี่ ศูนย์บวกสองได้สองนะครับแล้วเก้าบวกสี่ได้สิบสามก็คือสามรวมทั้งสามตัวนะครับสี่บวกสองได้หก หกบวกสามเป็นเก้านะครับจะได้เด่นตัวเดียวก็คือเก้านะครับมาดูวิธีคิดหลักหน่วยนะครับเหมือนเดิม สองพันยี่สิบสี่นะครับตัวหน้าตัดทิ้งนะครับ หลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่สองบวกด้วยหลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่สองนะครับห้าบวกสี่ได้เก้าดึงเก้ามาวางนะครับหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งดึงมาวางนะครับเลขสี่มาได้ยังไงนะครับก็คือผมใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละใช้อยู่สองตำแหน่งบวกกันนะครับอย่างงวดนี้บวกกันแล้วได้สี่นะครับ บวกเป็นแนวตั้งสี่บวกศูนย์ได้สี่นะครับหกบวกสองได้แปดนะครับเก้าบวกสี่ได้สิบสามก็คือสาม รวมทั้งสามตัวนะครับสี่บวกแปดได้สิบสองบวกสามได้สิบห้าก็คือห้าเด่นห้าตัวเดียวมาครับไปเด่นไปลอยได้เลยนะครับจับคู่เล่นแล้วหลักหน่วยได้ห้าตัวเดียวนะครับ ส่วนหลักสิบนะครับไปฟันธงไปที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับ แล้วก็หลักร้อยนะครับมีหนึ่งกับสามนะครับ สองตัวมาตัวนะครับ หนึ่งนะครับแล้วก็สามนะครับ สองหางนะครับสองหางสองเบอร์สองชุดนะครับเหมือนเดิมนะครับหนึ่งเก้าห้า สามเก้าห้านะครับคำนวณวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับไปออกงวดต่อไปนะครับสิบหกกุมภาพันธ์นะครับกองสลากตักลูกปิงปองออกมานะครับสามเก้าห้านะครับ มาในชุดที่สองนะครับสามเก้าห้านะครับก็ยินดีกับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับก็คือให้มีโชคมีลาภกันถูกรางวัลใหญ่ๆกันอย่างนี้ตลอดไปนะครับ มาดูงวดหน้าแล้วกันนะครับที่ผมฟันธงนะครับหกกับแปดนะครับฟันธงเลขหกกับเลขแปดนะครับ มาได้ยังไงนะครับก็คืองวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับหยิบลอตเตอรี่หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งนะครับคือตำแหน่งตรงนี้นะครับให้ติดเลขหกกับเลขแปดเอาไว้นะครับแต่บางครั้งอาจจะเคลื่อนไปอยู่หลักสิบหรือว่าหลักหน่วยก็คือภายในสามหลักนี้นะครับให้ติดเลขหกกับเลขแปดเอาไว้นะครับวางปีคศทุกครั้งสองพันยี่สิบสี่นะครับ ตัดทิ้งเลยตัวหน้านะครับ หลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งดึงมาวางนะครับต่อไปให้ใช้หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งดึงมาวางนะครับเลขห้ามาได้ยังไงนะครับก็คือผมใช้หลักพันของรางวัลที่หนึ่ง เป็นเลขอะไรก็ช่างนะครับต้องบวกด้วยสี่แต้มก่อนทุกครั้งนะครับหนึ่งบวกสี่ได้ห้าดึงห้ามาวางนะครับ บวกเป็นแนวตั้งลงมาห้าบวกศูนย์ได้ห้า ศูนย์บวกสองได้สองแล้วก็ห้าบวกสี่ได้เก้านะครับรวมทั้งสามตัวนะครับ ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกก็คือหกเพิ่มสองเป็นแปดนะครับอันนี้คือที่มา หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับฟันธงไปที่เลขหกกับเลขแปดนะครับ หยิบลอตเตอรี่นะครับ ประจำตำแหน่งนะครับหลักร้อยนะครับของรางวัลที่หนึ่งนะครับให้ติดเลขหกกับเลขแปดเอาไว้นะครับส่วนหลักสิบนะครับ เพียงเรารู้ที่มาตำแหน่งเลขลับตรงนี้นะครับผมใช้ตรงไหนบวกกันบ้างนะครับก็คือใช้จากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละนะครับใช้อยู่สามตำแหน่งนะครับจากรางวัลใหญ่ๆนี่แหละใช้อยู่สามตำแหน่งบวกกันได้ผลลัพธ์เอามาวางนะครับแล้วก็บวกเป็นแนวตั้งลงมานะครับเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง สามบวกสองได้ห้านะครับผลลัพธ์ตรงนี้บวกศูนย์ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับรวมแต้มทั้งสามหลักจะได้เด่นตัวเดียวนะครับไปเด่นไปลอยได้เลยนะครับหลักหน่วยเหมือนกันนะครับเพียงเรารู้ที่มาตำแหน่งเลขลับตรงนี้นะครับผมใช้ตรงไหนบวกกันบ้างนะครับใช้อยู่สองตำแหน่งนะครับก็คือสอบถามนะครับอยากเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับทักทางไลน์นะครับ แอดไลน์ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สอง หก แปด หนึ่ง เก้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สอง หก แปด หนึ่ง เก้า ยินดีส่งข้อมูลให้กับทุกท่านเลยนะครับสำหรับคนที่ว่าชอบคิดชอบคำนวณหรือว่าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภทักเข้ามาได้เลยนะครับจะมีแอดมินผมส่งข้อมูลให้ทางไลน์ทันทีนะครับ ส่งข้อมูลให้กับทุกท่านเลยที่ทักเข้ามานะครับหรือว่าโทรโดยตรงเบอร์นี้แหละ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สอง หก แปด หนึ่ง เก้า นะครับ อันนี้ฟันธงให้ก่อนออกนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ ฟันธงไปที่เลขหกกับเลขแปดนะครับหนึ่งมีนาคมนะครับหยิบลอตเตอรี่ให้ติดเลขหกเลขแปดเอาไว้นะครับแต่ผมฟันธงปักหลักนะครับเจาะจงไปที่หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งนะครับแต่บางครั้งอาจจะเคลื่อนไปอยู่หลักสิบหรือว่าหลักหน่วยนะครับก็คือให้ติดเลขหกกับเลขแปดเอาไว้เลยนะครับอันนี้ฟันธงให้ก่อนออกนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือลองพิจารณาดูนะครับเล่นยังมีหลักการรู้ที่มาของตัวเลขทุกหลักทุกตำแหน่งมีที่มาแน่นอนนะครับและก็ทางนี้ทางนั้นผมไม่ได้มายุยงหรือว่าส่งเสริมให้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในทางที่ผิดกฎหมายนะครับก็คือสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับซื้อลอตเตอรี่ช่วยรัฐบาลกันนะครับก็คือเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ สำหรับตรงนี้นะครับก็คือเป็นข้อมูลนะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งนะครับสถิติก็เดินดีนะครับแปดงวดแล้วนะครับงวดหน้าผมมั่นใจว่าเป็นงวดที่เก้านะครับก็คือยังมั่นใจนะครับ ก็ให้มีความสุขกับการคำนวณนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับช่วยกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ